เรื่องนี้ฮะชาวบ้านผวาวิ่งหนีกันกระเจิงครับเพราะว่าเจอชายคลั่งยาถือขวานเดินไปทั่วชุมชนเลยนะครับต้องตามตำรวจมาจับตัวกันจ้าละวันไปหมดไปดูคลิปกันครับ
กูถ่ายนู้นคนละมุมกูคนละมุม วางโอเค เอาเตะฝานไปก่อนเตะฝานไป เตะฝานไปอย่าให้ฝานอยู่ใกล้ โอเค
โอเคว่าง่าย
ค่ะ
ดีที่บอกว่าให้นอนให้หมอบและยังทำนะครับโอ้โหแต่จังหวะนี้เป็นลามาศูนย์เลย
จริง ขวานฟ้าหน้าดำเลยอ่ะ
อือหือเงื้อง่าทำท่าจะขว้างขวานใส่ตำรวจครับตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาฮะอือ หวาดเสียว
จริง
สุดท้ายชาร์จตัวชายคลั่งรายนี้เอาไว้ได้นะครับอายุสามสิบเก้าปีนี่ฮะเขายอมนอนลงไง
อืม
ตำรวจชาร์จได้ปุ๊บเตะขวานออกไปก่อนเลย ผู้ก่อเหตุสวมผ้าพันปิดบังใบหน้านะครับถือขวานหนึ่งเล่มเดินอยู่ในถนนชุมชนฮะ ตำรวจสั่งให้หมอบลงตอนแรกก็ไม่ฟังก็กดดันกันอยู่สักพักถึงได้ยอมนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนี้แถวหน้าสำนักงานกรมที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สอบถามแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ครับคุณพี่วรรณาเงินจันทร์
เดินเดินถือขวดน้ำใบหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นชายคนนี้เดินผ่านหน้าร้าน
ขวานอันหนึ่ง
รีบวิ่งเข้าไปข้างในเลยถามทำไมอะพี่
แล้วก็ท่าทางน่ากลัวแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี้
มันถือขวานมาน่ะ
เขาถือขวาน
ฉันก็เห็นคนอื่นมันวิ่งหลบเข้าบ้านหมดฉันก็เลยวิ่งด้วย จนกระทั่งชายคลั่งคนนี้เดินไปหน้าโรงเรียนครับก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ถามพี่วรรณารู้จักไหมเขาเป็นใครบอกไม่รู้จักเหมือนกันมันเดินลุยคลองไปเรื่อยเลยนั่นดูสิ
อืม
ไม่เคยเห็นหน้าแถวนี้มาก่อนอยู่ๆก็มาคลั่งแถวนี้เลยต้องตามตำรวจนะครับฟังเสียงพี่วรรณาหน่อยครับ
เหมือนคนคุ้นข้างอะค่ะแต่ว่าเป็นคนหน้าใหม่ไม่เคยเห็นเดินแถวนี้
เขาปิดหน้าปิดตาด้วยเหรอ
ใส่ยิมใส่ผ้าปิดสองชั้นเลยนะคะเพราะตอนเขาเดินไปเขาพยายามจะปิดหน้าทั้งหมดเลยแต่เขาน่ากลัวค่ะ
อันตรายไหม
อันตรายมากน่ากลัวแล้วเหมือนแบบเขายังหนุ่มอะ
ถือขวานถืออะไร
ถ้า ถือขวานขวานอันอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
ใครเห็นใครก็กลัวก็ต้องถอยอะค่ะ
ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่านะ
เออ พี่อ้อมสุนิสาเข้ามา
เออ
อืม
นี่ฮะแล้วปิดหน้าปิดตา ไว้หนวดไว้เขาก็น่ากลัวเข้าไปใหญ่อีก
อืม
ตำรวจก็เลยเนี่ยครับคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่โรงพักนะครับเจ้าตัวยอมรับเสพยามาฮะ
โอ้
แล้วก็เลยคุ้มข้างอาละวาดคุมสติไม่ได้ตำรวจถามแล้วขวานเอามาทำไมขวานอะไรพี่
เอ้า
จำไม่ได้
จำไม่ได้ไปอีก
<laughs> จำไม่ได้ว่าเอาขวานมาด้วยแล้วเงื้อง่าใส่ชาวบ้านเขานะครับ
งง
ตำรวจบอกถ้างั้นเอาไปพักก่อนไปรอให้ส่างเมายาก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาสอบปากคำดำเนินคดีกันต่อครับ
ค่ะ สั่งเมาแล้วก็ให้ดูคลิปนี้เนาะ จะได้จำได้ว่ากำอะไรอยู่
<laughs> เนี่ย โอ้
โอ้
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม